สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมีสาระดี มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็ ครบรอบได้ ยี่สิบห้า วันแล้วนะครับ จากที่เราใส่ปุ๋ย สูตร สิบห้า นะครับไป ก็ตามจริง ยี่สิบ วันผมก็จะใส่แล้วนะครับ พอดีฝนตกชุกนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีพอดีนะครับ ใบก็ เขียวนะครับ เขียวเข้ม เริ่มสีเขียวเข้มแล้วนะครับ ก็แล้วก็มาใส่ปุ๋ยสูตร อ่า ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็ อ่า หกสามสาม นะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็จะตัดกิ่งแขนงออกนะครับ เพราะว่าใบเขาเริ่มเขียวเข้มแล้วนะครับ อ่าผมก็จะใส่อยู่สองต้นนี่แหละครับ ให้ ทุกท่านได้ชมนะครับ อ่าปุ๋ยหกสามสามรอบนี้ก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนปุ๋ยนะครับ เพราะว่า อ่า หกสามสามตัวเดิมราคาจะแพงเกินไปนะครับอ่า ก็เลยจะเปลี่ยน ลองดูนะครับ อันเดิมก็อยู่เจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยบาทนะครับยี่สิบห้ากิโลนะครับ แต่รอบนี้ก็จะใช้ หกสามสามเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นตัวใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าเป็นตัวอะไรสูตรอะไร ผมจะลองทดสอบดูก่อนนะครับ ก็ ทุกท่านอย่าเพิ่งลองก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูก่อนนะครับ ค่อยทำตามนะครับคลิปนี้ เพราะว่าปุ๋ยเคมีล้วนผมก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ จะเปลี่ยนเป็นกระต่ายนะครับ ของเกียร์ไตนะครับ แต่เคมีดีอยู่แล้วครับ จะแพงกว่ายาล่าหน่อยนะครับ ของกระต่ายผมเคยใช้อยู่นะครับ อ่าแมลงก็มาแล้วครับ แมลงก็เริ่มมานะครับ ก็ เสร็จจากใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะเป็นการพ่น แมลงสักหน่อยนะครับ อ่าด้วยเซฟวินนะครับแปดห้านะครับ ไม่ผสมใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะพ่นเฉพาะแมลงอย่างเดียวนะครับ อ่ะนะครับ ดูใบก่อนนะครับ ใบหนาเขียวเข้มนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เอาออกแล้วนะครับผม ผมจะใส่ให้ดูสองต้นเหมือนเดิมนี่นะครับ นะครับ เขียวเข้มใบเงานะครับ ใบเงาแวบเลย ขนาดเรายังไม่ได้พ่น อาอาหารทางใบนะครับ ถ้ายังสวยอยู่แบบนี้ผมก็จะยังไม่ให้อาหารทางใบนะครับ อ่าแล้วก็จะตัดกิ่งแขนงนี้ออกนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจก็ ตัดเสร็จก็ให้พ่นยาเชื้อราด้วยนะครับ อย่าตัดเข้าลึกมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเขาจะเน่านะครับ พอประมาณนะครับ ดูสิครับโอ้โห นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัดเสร็จค่อยค่อยดูต่อนะครับ สวยงามครับ โล่งเลยทีนี้ก็ก็มาจะใส่ปุ๋ยกันนะครับ สวยงามแล้วทีนี้นะครับ อ่า อย่าลืมนะครับโคนต้องให้ ให้โล่งหน่อยนะครับเพราะว่า อ่า ระวังรากเน่าโคนเน่านะครับ ป้องกันต้องเคลียร์ ออกให้ห่างสักหน่อยนะครับ อ่ากิ่งที่เราตัดนะครับ อย่าทิ้งนะครับก็ เอาไว้รอบๆเหมือนกับเราเอาเศษหญ้านะครับ วางไว้รอบนอกนะครับทำทำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็คือปุ๋ยอย่างดีนั่นแหละครับ พอเราหว่านอินทรีย์เคมีแล้วก็ปุ๋ยเคมีลงไปมันก็จะ อ่าละลาย กิ่งไม้ก็จะเปื่อยยุ่ยได้ง่ายนะครับ กิ่งไม้ใบไม้ก็จะเปื่อยยุ่ยได้ง่ายนะครับ ก็เป็นปุ๋ย ไปในตัวนะครับผมครับผมก็ไปหว่านปุ๋ยกันเลยครับ ครับผมการใส่แล้วก็ใส่ เคมีนะครับ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดของเรานะครับ โอ้ถุงมือขาดแล้ว สีมันจะ จัดจ้านสักหน่อยนะครับ สีมันจะจัดกว่าอ่ายาล่าสักหน่อยนะครับ เม็ดปุ๋ย ตัวนี้ก็จะเป็นผสมนะครับ แดงขาวดำนะครับ พวกนี้ก่อนใส่ก็ต้อง คลุกเคล้า นะครับให้เข้ากันนะครับ ตัวนี้หกสามสามนี่ผมก็จะใส่ ห้ากำมือเหมือนเดิมนะครับ หกสามสามห้ากำมือแล้วก็ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ สี่กำมือนะครับผม ใส่กันเลยนะครับเอาเดี๋ยวใส่ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดก่อนนะครับ ใส่รอบทรงพุ่มแล้วก็ข้างในนิดหน่อยนะครับ หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผม ออก สองนะครับ สามนะครับ สี่นะครับผม นี่ก็ห้ากำมือนะครับหกสามสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ใต้ทรงพุ่มก็ใส่ด้วยนะครับ รอบนอกด้วยนะครับ ห้านะครับ แล้วก็รดน้ำนะครับใช้สายยางรด นะครับถ้าใครมี จะดีมากเลยนะครับ ก็ รดให้ชุ่มนะครับคลิปนี้จะไม่รดให้ดูนะครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวไปนะครับ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อ่าขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ